Give it to me like.
ลูกค้าท่านนี้มีความต้องการสีผมควันบุหรี่ แล้วก็ตัดสั้น เราก็ได้เริ่มทำการทำสีก่อนแล้วค่อยไปทำการตัดซอย วิธีการทำสีพื้นผมลูกค้าเป็นสีน้ำตาล เราได้ฟอกให้กับลูกค้า 2 รอบ แล้วก็สระด้วยแชมพูม่วง แล้วมาลงสีเบอร์ 8.11 บวก 6.11 บวก 3% ทิ้งไว้ 30 นาที หลังจากนั้นก็ไปล้าง แล้วก็มาทำการซอยผม ก็จะได้ทั้งสีแล้วก็ทรงผมใหม่ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ใครที่มีความชื่นชอบในโทนสีควันบุหรี่ ไปให้ช่างที่ร้านทำหรือเราจะทำให้กับลูกค้าของเราก็ได้นะคะ สีสวยแล้วก็ทรงผมก็เหมาะกับใบหน้าของลูกค้านั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ